สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลเนมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ CAB4 1.9 LDA ค่ะ ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 789,000 บาทค่ะ แต่เซลเนมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 15,800 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเนมจะพามาชมนะคะ เป็นล้อแม็ก TE 37ก้านตรงกันนะคะ ซึ่งสเปคของเนมจะอยู่ที่หน้า 2 หลัง 4 นะคะ ค่ะล้อแม็กตัวนี้จะเป็นยาง 245 ขอบ 18 นะคะ ค่ะในส่วนของฟิล์มนะคะ ต้องอย่าลืมเลยฟิล์มฟ้าใสน้ำทะเล 45 รอบคันค่ะ และภายในนะคะ เราจะมาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้วและกล้องมองหลังค่ะ และลายเบาะเฉพาะของ LDA เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปรุ่นนี้จบแล้วอยากได้รุ่นนี้ขึ้นมานะคะ สามารถทักมาหาเนมได้ที่เพจ isuzu Muangnon หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ 082-261-2726 เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ